สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันค่ะสำหรับใครที่ปลูกพืชผักสวนครัวแบบนี้นะคะคิดว่าก็คงต้องมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ติดบ้านกันทุกคนนะคะเพราะว่าประโยชน์เขาเยอะมากนะคะวันนี้ก็จะพาทำวิธีง่ายๆนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างก็คือมีไข่ไก่นะคะ ผงชูรสนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือแล้วก็มีน้ำนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีหัวเชื้อนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำนะคะซึ่งวิธีการก็ไม่ได้ ยากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงประโยชน์ของเขากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างประโยชน์เขามีหลายด้านนะคะด้านเกี่ยวกับเกษตรนะคะก็คือ ช่วยตรึงไนโตรเจนอันนี้คือข้อดีที่พี่นางชอบมากเลยนะคือข้อนี้ก็คือเขาจะตรึงไนโตรเจนในอากาศในดินนะคะมาให้กับพืชผักไนโตรเจนก็คือช่วย การเจริญเติบโตของพืชทำให้พืชเขียวงามนั่นเองนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีและอีกอย่างนะคะอ่าเขาจะช่วยให้รากเดินดีให้ราก หาอาหารได้ดีนะคะทำให้รากเขาอ่าเขาเรียกว่า อ่าสมมติว่าต้นพืชอย่างนี้เนาะถ้ารากมันออกไปประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมันอาจจะหาอาหารได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเราใส่ตัวเนี้ยรากเขาก็จะออกไปชอนชัยหาอาหารได้เยอะขึ้นนั่นเองเขาก็จะเติบโตดีนะคะแล้วก็จะช่วยให้ดินโปร่งดินร่วนซุยนะคะช่วยย่อยช่วยดึงสารอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยออกมานะคะให้กับต้นพืชนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะไม่มี อ่าเขาเรียกว่าสารอาหารให้กับต้นพืชสักเท่าไหร่นะคะแต่เขามีคุณสมบัติที่จะช่วยให้พืชหาอาหารได้ดีดูดซึมอาหารได้ดีให้อ่ารากชอนชัยได้ดีดินร่วนซุยแล้วก็ตรึงไนโตรเจนให้กับตัวเขาเอง มันจึงทำให้ เขาเจริญเติบโตได้ดีแต่อัตราส่วนการใช้นะคะถ้าใช้มากเกินไปมันก็จะเป็นกรดมันก็ต้นพืชก็จะตายหรือว่าเหี่ยวเฉาไปนะคะน้อยไป ก็ไม่ดีปริมาณการใช้ที่เหมาะสมก็คือ อย่างถังเนี้ยสองร้อยลิตรก็ควรจะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองลิตรก็คือพูดง่ายๆอัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อร้อยนั่นเองนะคะถ้าถังหนึ่งร้อยลิตรก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งลิตรนะคะถ้าถังสองร้อยลิตรก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองลิตรนั่นเองถ้าใคร ใช้น้อยลงมาก็เทียบอัตราส่วนเอานะคะเทียบอัตราส่วนเอาเนาะ อ่าโอเคนะคะอันนี้ประโยชน์เขาด้านการเกษตรเนาะถ้าเป็นด้านอื่นๆนะคะก็คือ อ่าถ้าเราไปใส่อ่า อ่าท่อระบายน้ำหรือแบบ ถังส้วมเราเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยอ่าเขาเรียกลดกลิ่นเหม็นบางคนใครส้วมเหม็นท่อตันท่อเหม็นอะไรเงี้ยใส่ตัวนี้ลงไปก็ช่วยได้เพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติในการ ย่อยพวกเขาจะไปคล้ายๆกับว่าถ้าพูดภาษาง่ายคือเขาจะไปกินพวกแก๊สไข่เน่าที่ทำให้มันเหม็นมันอะไรไปนะคะมันก็จะช่วยลดกลิ่นตรงนี้ลงได้เนาะอ่าไปฉีด ใช้ฉีดพ่นอ่าคอกสัตว์ใครเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะคะใช้ตัวนี้ผสมน้ำฉีดพ่นนะคะก็จะช่วยลดกลิ่นอับกลิ่นคาวนะคะของไก่หรือผสมน้ำให้ไก่ กินอย่างเงี้ยสัตว์เลี้ยงอย่างนี้นะคะอ่ามูลที่เขาถ่ายมาก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นอันนี้เป็นประโยชน์ของเขานะคะอันนี้เป็นประโยชน์ของเขาซึ่งมีข้อดีเยอะแยะจริงๆอยากให้เพื่อนลองหาด้วยตนเองดูนะคะอย่าเพิ่งเชื่อพี่นางหาด้วยตนเองดูว่าเขามีประโยชน์ยังไงเนาะ อ่ะมาดูวิธีทำเมื่อกี้เป็นประโยชน์แล้วก็วิธีการใช้แล้วนะ อ่ะมาดูวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่ทำง่ายนะคะแล้วก็ใช้ของที่มีอยู่ในบ้านทำก็ถือว่าประหยัดต้นทุนกว่าจุลินทรีย์ในหลายตัวเนาะ ที่เราหาได้ง่ายแต่ ของพี่นางเนี่ยคลิปนี้นะคะไม่ได้บอกวิธีการทำหัวเชื้อนะแต่บอกในขั้นตอนการทำที่เรามีหัวเชื้ออยู่แล้วอันนี้จะเป็นเร็วมาก แต่ถ้าทำหัวเชื้อเนี่ยค่อนข้าง จะทำอ่ามันมีวิธีที่อยู่ในคลิปหลายๆช่องทำก็ลองไปดูแต่พี่นางยังไม่เคยทำเพราะฉะนั้นพี่นางจะไม่พูดถึงวิธีการทำหัวเชื้อนะคะคือพี่นางไปซื้อหัวเชื้อ จากอ่าร้านขายอุปกรณ์การเกษตรหรือสวนนะคะตามเพจ Facebook เยอะแยะที่เขาทำสวนปลูกผักเขาก็จะทำตัวนี้ขายด้วยขวดไม่แพงค่ะสิบยี่สิบบาทนะคะ แล้วแต่ขวดใหญ่ขวดเล็กเนาะอย่างขวดเนี้ยเรามาขยายแบบเนี้ยได้โอ้ได้เนี่ยได้เยอะแยะขนาดนี้เลยค่ะ เนาะ นี่ เพราะฉะนั้นไม่แพงนะคะไปซื้อหัวเชื้อดีกว่ามาทำเร็วดีกว่าเราทำหัวเชื้อเองเพราะว่า มันก็จะใช้เวลานานแต่อันเนี้ยใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะเรามีหัวเชื้ออยู่แล้วนะคะ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นางจัดสถานที่แป๊บหนึ่ง อันนี้พี่นางก็เตรียมไว้ละ วิธีการทำง่ายมากนะคะอันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะมีไข่ไก่น้ำปลาและผงชูรสพวกนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเป็นอาหารจุลินของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงง่ายๆค่ะก็คือ ตอกไข่ลงไปในถ้วย เสร็จแล้วนะคะตอกไข่ลงไปในถ้วยเสร็จแล้วก็ตีตีตีนะคะ ให้เนื้อมันเข้ากันอย่างนี้เหมือนเราจะทำไข่เจียวนะคะ นี่ค่ะตีให้เป็นละเอียดอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นที่เราทำนี้คืออาหารของจุลินทรีย์นะคะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์เสร็จแล้วใส่น้ำปลาไข่หนึ่งฟองน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะแล้วก็ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันอย่างนี้นะคะ นี่อัตราส่วนนะ นี่ค่ะตีให้เขาละลายให้ผงชูรสละลายนะคะ ให้เขาเข้ากันอย่างนี้นะคะ อัตราส่วนที่เราจะใช้ต่อหนึ่งขวดนะคะต่อหนึ่งขวดเนาะ ก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะวิธีการก็คือเนี่ยค่ะ อ่า วิธีการก็คือเรามีหัวเชื้ออย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเรามีหัวเชื้ออย่างนี้อยู่แล้วนะคะเราก็ใส่หัวเชื้อเข้าไปในขวดเปล่าขวดน้ำนะคะ ถ้าใส่น้อยก็เป็นช้าใส่เยอะก็เป็นเร็วขึ้นอยู่กับปริมาณหัวเชื้อด้วยนะคะ เนาะ ขึ้นอยู่กับปริมาณหัวเชื้อ เวลาพี่นางใช้พี่นางจะเทไม่หมดนะคะเพื่อที่เหลือไว้อย่างนี้นะคะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ นี่ ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะใส่เยอะอย่างนี้ใส่เยอะก็เป็นเร็วแค่นั้นนะคะ ระยะเวลาในการที่จะออกมาแดงอย่างเงี้ยนะคะเวลาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เราจะไม่ต้องนับวันดูจากสีของเขาเลยนะคะถ้าเขาแดงสดใสอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้ไม่ต้องไปบอกว่าเจ็ดวันสิบห้าวันหนึ่งเดือนอะไรนะคะนะคะ ถ้าเขาสีแดงสดใสอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องไปนับวันนะ วิธีการนะอืม ก็หนึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เทน้ำใส่ เกือบเต็มนะคะ นี่คือแค่นี้นะคะแล้วก็เอาน้ำเดี๋ยวพี่นางน้ำใส่ นี่เทเสร็จเอาน้ำใส่อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะประมาณนี้ สังเกตไหมว่า เห็นไหม ถ้าเราใส่จุลินทรีย์หัวเชื้อเยอะมันก็จะแดงฉ่ำเลยยังใช้ไม่ได้นะ สังเกตนะคะนี่ความเข้มข้นมันจะต่างกันอยู่นะ อันนี้เราต้องไป วางที่มีแดดลำไรไม่จำเป็นต้องแดดทั้งวันก็ได้นะคะ คลายเกลียวของตัวเนี้ย เพื่อให้พอดีมันจะมีแรงดันตรงนี้นะคะ ไม่ให้ มันระเบิดเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าถ้าใส่น้อยมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าใส่น้อยมันจะเป็นยังไง ใส่หัวเชื้อน้อยอ่าสมมติเราไม่มีเรามีน้อยอย่างนี้นะคะ ใส่ประมาณนี้ ใส่อาหารอันนี้เป็นอาหารของเขานะคะถ้าอาหารหมดตรงนี้สีจะซีดจางเป็นน้ำใสๆเลยนะคะ เห็นไหมสีมันจะต่างกัน ความเข้ม ของสี อ่าเห็นไหมความเข้มความจางความอ่อนมันจะต่างกัน นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ก็ไปตั้งไว้ในที่แดดส่องถึงนะคะ ไม่จำเป็นต้องแดดทั้งวันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแดดทั้งวันก็ได้ ส่วนตัวนี้พี่นางก็เอาไว้ใช้เนาะที่เป็นหัวที่มันเข้มข้นแล้วส่วนอันนี้พี่นางก็จะเติมอาหารให้เขา นะคะเติมอาหารให้เขา โอ้ตาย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 โอ้ยนี่แหละค่ะเป็นอย่างนี้แหละ กลิ่นแรงนะคะเนี่ยไม่ใช่กลิ่นไม่แรง กลิ่นแรงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พี่นางมีหัวเชื้อเยอะนะคะก็เลยได้เยอะเห็นไหมไข่ฟองเดียวใส่ได้ตั้งเยอะนะคะน่าจะเหลือด้วยซ้ำ เดี๋ยวพี่นางต้องไปหาขวดมาเพิ่มนะคะ อันนี้เอาแบบ จัดเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เพียงพอนะคะไม่ต้องใส่เยอะมากเนาะ ปิดฝาอย่างนี้แล้วก็ขยับ ให้มันอาหารเขาได้รับทั่วๆอ่าไม่ให้ไข่ที่เราเทลงไปมันกองอยู่ตรงไหนตัวนี้แล้วก็คลายเกลียวออกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องปิดแน่นมากนะคะไม่ต้องปิดแน่นมาก อย่างเงี้ยค่ะ ตอนเขย่านี้ปิดเกลียวให้แน่นนะคะแล้วพอเขย่าเสร็จแล้วก็คลายเกลียวออกนะคะ ถ้า ถ้าเราปิดไม่แน่นนะคะเดี๋ยวมันจะพุ่งออกนะเอ้าตัวนี้ลืมเติมน้ำ นี่ค่ะพี่นางก็ทำใช้อย่างเงี้ยทำใช้เองนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าสวนพี่นางไม่ได้ใหญ่มากพี่นางก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ สองอาทิตย์ก็ทำครั้งหนึ่งสองอาทิตย์ก็ทำครั้งหนึ่งทำไปใช้นะคะสดๆใหม่ๆไม่ได้ทำสต็อกอะไรไว้เยอะนะคะ แล้วก็เอาไปวางค่ะ เดี๋ยวจะเอาพวกนี้ไปวางตากแดดนะคะ วางให้โดนแสงแดดนะคะ ของพี่นางนี่จะเจอแดดครึ่งวัน อันนี้เราดูจากสีได้นะคะว่า อันไหนเป็นแล้วไม่เป็นพวกนี้เป็นแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงนะ ดูจากความเข้มของเขา เราก็จะรู้ว่าอันไหน ใช้ได้แล้วนะคะ มันจะสีแดงสดนะคะ ที่ใช้ได้แล้วแดงสดเลยแหละ เนี่ยถ้าเชื้อมันหมดน่ะ มันจะออกสีอย่างเงี้ยค่ะ ซีดๆมันจะเริ่มซีดๆลง อันนี้แสดงว่าอาหารเขาหมด อาหารเขาหมดนะคะ เชื้อจะเริ่มตายนะคะ ถ้าอาหารหมด เหมือนเราไม่ได้กินอาหารเนี่ยค่ะ เราก็จะตาย ตัวจุลินทรีย์ของเขาจะสีแดงๆอย่างนี้นะคะ นี่ เราก็ใช้วิธีการก็คือเติมอาหารเข้าไปก็คือไข่เมื่อกี้ที่เราเติมเข้าไปนะคะ ถ้าแดงสดอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ อืมอันนี้ใช้ได้นะคะ อันนี้ใช้ได้ละ เนี่ยค่ะ วิธีการก็ง่ายๆแค่นี้ ก็อย่างที่พี่นางบอกว่า ไม่ต้องไปนับว่ากี่วัน ถ้าเขาแดงสด ขนาดนี้นะคะ ก็คือ ไปใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แดงมันจะแดงเข้มแดงสดนะคะ ถ้าเราทำใหม่ๆ มันจะออกสีชมพูเนี่ย ความเข้มมันจะต่างกันนะคะ มันจะออกสีชมพู แค่นี้ละค่ะ ส่วนผสมก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือหนึ่งต่อร้อย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งส่วนน้ำร้อยส่วนนะคะ ถ้าน้ำร้อยลิตรจุลินทรีย์ก็หนึ่งลิตร แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ลดรากผัก ก็ บ่อยแค่ไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ เราก็ต้องดูผักเราว่าเราลดไปแล้วมันเห็นผลแค่ไหนนะคะ เนาะของพี่ส่วนของพี่นางนะพี่นางจะใช้วิธีก็คือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ อย่างถ้าสัปดาห์นี้ พี่นางจะใช้สลับกับอ่าปุ๋ยหมัก พืชผักเศษใบไม้ใบหญ้าพืชผักอะไรที่อยู่ในสวนนี่แหละที่พี่นางเก็บอย่างเงี้ยเวลาถอนออกแล้วอย่างเงี้ยนะคะใบแก่ๆอย่างเงี้ยก็พี่นางก็จะเอาไปหมักนะคะ พวกนี้หรือแม้กระทั่งหญ้าอะไรพวกเนี้ย พี่นางก็จะถ้าถางหญ้าอะไรได้หญ้าพี่นางก็จะเอาไปหมัก หรือเศษพวกเปลือกแตงโมเปลือกแตงกวาเปลือกมะละกอผลไม้พืชผักต่างๆนะคะพี่นางก็จะไปหมักเนาะเปลือกไข่เปลือกอะไร นั่นแหละค่ะพี่นางก็จะสลับกับปุ๋ยหมักตัวนั้น ก็คืออย่างสัปดาห์นี้ ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสัปดาห์ต่อไปพี่นางก็จะเอาปุ๋ยหมักมาโรยมาใส่สัปดาห์ต่อไปพี่นางก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สัปดาห์ถัดไปอีกพี่นางก็เอาปุ๋ยหมักมาโรยมาใส่อย่างเงี้ยพี่นางก็จะสลับกันอย่างนี้นะคะ แค่นี้นะคะของพี่นางก็จะมีแค่นี้พี่นางก็จะใช้อยู่แค่นี้นะคะในสวน ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ก็โอเคนะคะก็หวังว่า เพื่อนๆจะลองไปใช้ดูส่วนจุลินทรีย์พี่นางไม่มีขายให้นะคะก็มีอยู่เท่าที่เห็นนี่แหละค่ะพี่นางก็พอเห็นมันลด คือพี่นางใช้ต่อรอบเนี่ยพี่นางใช้น้ำหกร้อยลิตรต่อรอบ ถังสองร้อยลิตร สามถังนะคะในการลดน้ำต่อวันเนาะเพราะฉะนั้นถังหนึ่ง พี่นางใช้สองลิตร นะคะเพราะถังของพี่นางสองร้อยลิตรเนาะแสดงว่าถังหนึ่งเนี่ยพี่นางใช้สอง ลิตรนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองลิตร พี่นางถ้าพี่นางใช้สามถังก็แสดงว่าพี่นางใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหกลิตรนะคะ ประมาณนี้นั่นคือ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นพี่นางก็จะ ทำไว้ไม่เยอะทำไว้แค่นี้ต่อรอบอันเนี้ย วันนี้เพิ่งลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป นะคะพอลดปั๊บพี่นางก็จะมาทำไว้ใหม่นู่นอีกสองสัปดาห์ถึงจะได้ใช้ใช่ไหมคะมันก็แดงแล้วค่ะตอนนู้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นพืชผักของพี่นางเนี่ย ก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะ ก็โอเคนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะ ทำง่ายๆนะคะ